นายจอมเพชรประดับสื่อมวลชนอิสระผู้ลี้ภัยหนีคดีความมั่นคงในประเทศสหรัฐอเมริกาโพสต์ข่าวนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีสสย้ายพรรคพร้อมระบุว่าทรยศหักหลังประชาชนในทางการเมืองถือเป็นความผิดร้ายแรงพอๆกับการทุจริตคอร์รัปชันเพราะคือการหลอกลวงคดโกงแต่นายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้ของไทยกลับมองการย้ายพรรคเป็นเรื่องปกติเท่ากับการย้ายที่ทำงานความคิดความอ่านทางการเมืองที่ไร้เดียงสาขาดวุฒิภาวะแบบนี้ได้เอาตีนก่ายหน้าผากอนิจจาประชาชนคนไทยอีกสิบปีก็ยังไม่เห็นอนาคตที่สดใส ทั้งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์หลังประชุมคอรอมอเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมถึงกรณีที่มีพรรคร่วมรัฐบาลดูดสสเข้ามาเติมเสียงรัฐบาลโดยบอกว่าไม่ได้ซื้อแต่เป็นความสมัครใจ
แล้วเขาเคยแล้วเขาซื้อไหมคะ เขามาด้วยความสมัครใจ ก็ก็เขาแล้วแต่พรรคแต่ละพรรคจัดการไหมคะ มันก็แล้วแต่ก็ต้องไปถามหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคว่าจัดการแบบไหนแล้วก็อยากได้ใครเข้ามาเพิ่มเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางการเมืองที่ที่ดิฉันพบเจอมานะคะจริงเรา มันเป็นความเป็นความเชื่อเป็นความเข้าใจ ของแต่ละคนด้วยว่าณเวลานั้นรู้สึกสังกัดพรรคไหนแล้วแล้วเป็นตัวเองสังกัดพรรคไหนแล้วตอบโจทย์ก็เหมือนเราสมัครงานนะคะว่าสมมติว่าเราอยู่งานที่ไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่เราหรือไม่องค์กรนี้ใช่เราหรือไม่อันนี้พูดภาพรวมนะคะ มันก็ดิฉันก็ห้ามไม่ได้นะคะว่าใครจะอยากย้ายองค์กรไหนสื่ออยู่สื่อเดิมหรือสื่อใหม่นะคะก็ย้ายได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่ทุกท่านจะชอบนะคะว่าว่าว่ายังไงนะคะมันก็เป็นมันก็เป็น วงการของเราอะวงการการเมือง แล้วก็จริงๆอยู่พรรคอื่นแล้วแต่กลับมาพรรคเดิมกับพรรคเดิมไปพรรคอื่นคือมันมันเป็นเรื่อง ส่วนบุคคลอะนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของพรรคนั้นว่าจะรับหรือไม่รับ